เห็ดฟางย่างราดด้วยซอสหอยนางรมนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเมนูเห็ดฟาง ราดด้วยซอสหอยนางรมเอามาปิ้งนะครับเริ่มต้นเราต้องเอาดอกเห็ดฟางนะครับผม ล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ทำการเสียบไม้ลูกชิ้นนะครับ เสียบเข้าไปตามปริมาณเลยนะครับหรือจะไม่เสียบก็แล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะครับ จะราดด้วยน้ำหมักน้ำอะไรต่างๆก็ได้น้ำปรุงรสต่างๆก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะย่างก่อนนะครับ ย่าง ให้สุกนิดนึงก่อนนะครับ นะฮะก็ต้องกลับไปกลับมาครับผม เนี่ยแบบนี้เลยนะครับไฟก็อ่อนๆนะครับอย่าแรงมากนะครับไฟแรงมากเกินไปนะครับมันก็จะไหม้นั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการย่างประมาณนี้แล้วครับผมมันเริ่มจะสุกแล้วนะครับเราก็ทำการเอาซอสหอยนางรมนะครับมาราดแบบนี้นะครับผม ราดบน ราดบนเห็ดฟางนะครับผม เนี่ยแบบนี้เหยาะๆไปเลยครับผม เราก็จะได้รสชาติของซอสหอยนางรมนั่นเองนะครับจะทำให้เห็ดเรามีความกลมกล่อม อร่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ย ทำง่ายๆนะครับผมกินง่ายๆนะครับไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ลองไปทำดูนะครับรับรองอร่อยแน่นอนนะครับอันนี้เป็นเห็ดฟางของเราปลูกเองนะครับปลูกเองกินเองนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะครับ ขายเพียงกิโลละ90 บาทเองนะครับผม เรา ยังมีวิธีการปลูกนะครับให้ดูนะครับเผื่อใครสนใจที่จะปลูกนะครับ หรือใครสนใจที่จะมาศึกษาดูงานนะครับสามารถมาดูได้ที่สวนของกระผมเองนะครับ ตอนนี้ปลูกไป15แปลงนะครับกำลังจะปลูกอีก5แปลงนะครับ นี่ครับย่างก็แนะนำนะครับควรย่างให้มันสุกนะครับถ้าไม่สุกนะครับมันจะกลิ่นของเห็ดฟางนะกลิ่นเขียวนะครับ ฉะนั้นย่างให้สุกนะครับกลิ่นเขาจะหายไปเลยนะครับ จะอร่อยมากเลยนะครับผม อันนี้ก็เกือบใกล้จะสุกแล้วครับ แล้วครับผม รอไม่ไหวแล้วครับยกขึ้นจานนะครับผมตักขึ้นจานหยิบขึ้นจานนะครับ เตรียมเอาไปลองชิมนะครับ ก็จะตักแบบนี้เลยนะครับ เอาใส่นะครับ ใส่จานไว้เลยครับ นี่ครับความอร่อยก็จะมาถึงแล้วครับผม เนี่ย ตักหยิบขึ้นไปเลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ แล้วครับหมดแล้วเราก็มาดูรูปร่างครับนี่ครับสวยงามน่ากินนะครับ อร่อยนะครับ สุกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูรีวิวการกินกันเลยนะครับ ก็ลองมากินดูครับ ลักษณะไม้ก็จะเป็นไม้อย่างนี้ครับผม ตอนที่เราปิ้งใหม่ๆนะครับมันก็จะใหญ่นะครับแต่ตอนนี้มันก็มีการยุบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครมีไอเดียนะครับสามารถที่จะปิ้งขายได้เหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับ ไม้ละ5 บาท10 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะปรุงรสนะครับจะมี ผงปรุงรสมาราดก็ได้นะครับแต่นี้ผมราดด้วยซอสหอยนางรมนะครับก็นะครับกินดูฮะ ก็อร่อย นะครับก็อร่อย นะครับกินกับข้าว นะครับ หรือถ้าจะมีน้ำจิ้ม จิ้มอีกทีก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็น มีผักมีอะไรเสียบด้วยก็ได้นะครับ นะก็ แล้วแต่ท่านประยุกต์เอานะครับผมทำอาหารได้หลากหลายครับ แต่ผมราดด้วยซอสนะครับมันก็ ปรุงรสได้พอดี นะครับ ความอร่อยได้พอดี ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะครับ จะกินเล่นก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน อร่อย หมดหนึ่งไม้ อร่อยครับท่านผู้ชม เห็ดมันนิ่มมากนะครับเห็ดนิ่มมาก เพราะเราเก็บสดๆนะครับเราเก็บสดๆนะครับ เก็บสดๆจากแปลงนะครับ มันเลยนิ่ม เป็นเมนูหนึ่งที่แนะนำนะครับอร่อย หรือหลายคนที่ชอบแบบเอาไปปิ้งก็คือให้ ดอกมันบานใหญ่ๆเอาไปปิ้งนะครับก็ นะครับอร่อยอีกแบบหนึ่ง ต้องย่างให้สุก นะครับ ถ้าย่างไม่สุกนะมันจะดัง ยังได้กลิ่น ของเห็ดนะครับ งั้นพยายามย่างให้สุกๆนะครับ นี่ครับ พอทำกับข้าวกินได้นะครับ ทำได้หลากหลายกับเห็ดฟางครับ น้ำพริกก็ได้ต้มยำก็ได้นะครับ หลากหลาย ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับวันนี้ผมจะขอกินไปต่อนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างนะครับผมอย่าหิวตามนะครับถ้าหิวสั่งได้เลยครับโลละ90 บาทนะครับเราส่งในเนี่ยแถวอำเภอลำดวนนะครับเราจะส่งได้ ครับ วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี ครับ สวัสดีครับ